เอาละครับ โอ้ไข่เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ย แบบอลังการครับผม ปาดครับพี่น้อง อุ้ย ไข่เรียงกันแลสายเลยครับพี่น้อง ปาด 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 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับเนาะ หมายมื้อนี้เราก็จะพาพี่น้องขึ้นผู้สูงเนาะครับเนาะ ตำบลหันคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิได้สิหมานส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ เอาละครับ พี่น้อง เอามาพ้อแล้วครับ จุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ไข่หนึ่งครับ กำลังมื่นตากบครับผม งามครับ อีกหนึ่งจุ่มงามครับผม แม่นนะครับ พลอยแล้วครับ แต่หางบานนะครับพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆเนี่ยครับผม เก็บเลยครับ เก็บไปเลยครับผม โอ้ ดอกบานใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง แต่คันเพิ่นจูมน่าจะดอกใหญ่อยู่ครับ อีกหนึ่งดอกครับผม อีกหนึ่งไข่ครับ อุ้ย แม่นเด้อครับ สามนะครับ ติดกันครับ อุ้ย งามๆเลยครับพี่น้อง กำลังมื่นตากบครับ สามไข่เด้อครับเด้อ ครับ หนึ่งจูมก็อีกสองบานครับผม อ้าว งามๆครับ มันจะเป็นบานเหลืองนะครับเนี่ย เมื่อกี้นี่จะเป็นจูมขาวนะครับ เป็นเหมือนกันครับผม อีกหนึ่งจูมครับผม ครับพี่น้อง สองจูมครับ แต่ว่า โอ้ แมงกินไปเกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กินไปอีกครับนี่ เหลือบ่หลายเลยครับเด้อ ปาดครับพี่น้อง อุ้ย ไข่เรียงกันแลสายเลยครับพี่น้อง ปาด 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 อลังการขนาดครับ เก็บไปเลยครับ โอ้ยไข่กำลัง ซีเมนตากบก็มีเลยครับเด้อกำลังงามๆครับผม สุดยอดความงามเลยครับ ประมาณ20อยู่เนาะ เอาครับที่เป็นสัญญาณที่ดีครับ หมานแล้วครับผม โอ้สวยงามเลยครับ พี่น้องครับเป็นกำลังสิผลดินด้วยครับเด้อ อยู่ผลก็มีครับผมอีก2ดอกครับผม เดี๋ยวเก็บดอกนี้กันก่อนนะครับเนาะ เก็บกันเลยครับผม กำลังสิโผล่ด้วยครับเด้อ เอามาพิสูจน์กันครับ สูจน์กันก่อน โอ้โห ดอกหมวกแดง นี่ก็มีด้วยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ มีอีก3นะครับพี่น้อง3ไข่งามเลยครับพี่น้อง อีกหนึ่งบานครับผม โอ้มันกำลังสิโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ครับผม กลางนี้มีอีก2ดอกด้วยครับเด้อ3ดอกครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม จูมหนึ่งบานหนึ่งครับผม ปล่อยเลยครับ2จูมมากๆครับผม ละโงกเหลืองครับผม เอาพี่น้องครับ ปล่อยแล้วครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นบานหลายกว่าด้วยครับเด้อนี่จูมก็จะมี อยู่นี่นะครับเนาะ2จูม แล้วก็อีกไข่หนึ่งครับผมกำลังเมินตากบเนาะ เก็บไปเลยครับ เก็บไข่เป็นก้อนเลยครับผม งามครับพี่น้อง อุ้ย แดงดีแห้งครับ เก็บบานพันก้อนครับผม จะเป็นจูมมันครับผม เอาละครับ มาพ้อไข่เห็ดระโงกขาวแล้วครับโอ้ย แบบอลังการครับผม ไข่ใหญ่ขนาดพี่น้องโอ้ย ครับ หมู่เพิ่นครับผม เก็บกันเลยครับ เก็บกันเลยครับผม งามเลยครับพี่น้อง สวยๆครับ ของแท้มันจะอยู่นี่เด้อครับเด้อ อุ้ยครับพี่น้อง อุ้ยเกือบส่ำฝ่ามือเลยครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ไข่ใหญ่แฮงครับผม อีกไข่หนึ่งครับผม ตัวนี้น่าจะส่ำไข่เป็ดครับผม เมื่อกี้นี่เกือบ พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งเขามื้อที่ 3แล้วครับ มื้อที่ 3ที่ 4แล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเด้อ บานเนี่ยนะครับ บานแห้งหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยพี่น้องครับ บานเบิดครับพี่น้อง มาบ่ทันครับผม สองดอกนี่ก็ยังโอเคอยู่ครับพี่น้อง ออกท้องขาวๆอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าท้องเหลืองครับตัวนี้ครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดขาวดงครับผม นี่ครับ แต่เพิ่นอยากออกบานแล้วเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ อันนี้คือเห็ดเผิ้งแดงคามนะครับเด้อ เฒ่าเอื้อนครับพี่น้องบานเบิดแล้วครับ ออกหลายมื้อแล้วครับเนาะครับมาพ้อแล้วครับ เก็บไปเลยครับ
อุ้ยเจ้าของเพิ่น
โอ้ยหมู่ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยดอกนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าเป็นไข่เพิ่นคือจะ
สุดยอด
ใหญ่แฮงนะครับเนาะ
ครับ
โอ้หมู่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง อยู่ข้างทางพอดีครับผม
โอ้ยหักแล้วกัน ใส่ตาก่อนเนาะค่ะ
ครับผม ตาแล้วครับ โอ้มาบ่ทันเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้ามา
บานก่อน
ตอนเพิ่น จูม จะมีแต่จูมงามๆเด้อครับนี่เพราะว่าดอกมันใหญ่แฮงครับ
บานบักใหญ่ตูมจังสิงามค่ะ
ครับ ประมาณ20ดอกนะครับเนาะ
ค่ะ มาต่อกันค่ะทางข้างที่
ฝั่งนี้ยังเหลือนะครับเด้อ
เหลือเยอะเลย
เต็มกำเลยบ่ครับ
<laughs> เหลือมือเลย โอ้ยเนี่ย ขาหักไหม
โอ้เต็มกำเลยครับพี่น้อง โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดอลังการนะครับพี่น้อง
สวยๆเครื่องตาเลยค่ะหมูนี่
<laughs>
<laughs>
เปิดมานำครับผม สวยๆเลยครับ สีงามไหมนะครับ
ค่ะ สวยๆ
สามดอกงามๆครับพี่น้อง สามดอกสวยๆครับ จิกเลยครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับผม ครับผม บานเบิดเลยครับพี่น้องเห็ดเผิ่งเขากำครับผม มาติโถ ดอกนี้ โอ้เอาไว้ได้แล้วครับพี่น้องเอาไว้เฮ็ดเชื่อครับ อ่ะแต่ว่าดอกนี้ยังถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม สองดอกนี้ครับผม ดอกนี้ก็โอเคนะอยู่ครับ โอ้ดอกนี้ เป็นเชียครับผมโอ้มันนี้มีแต่บานๆเด้อครับพี่น้อง นะครับ บานนี่แหละครับพี่น้อง นี่คือบานนะครับเด้อ พี่น้องครับ มามื้อนี้พ้อแต่มันบานเด้อพี่น้อง โอ้ย มาบ่ทันครับ เพิ่นออกหลายมื้อแล้วครับผม ครับ ผึ้งแดงขาลายครับผม อู้ ดอกนี้งามอยู่เลยครับเด้อ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนี่ เอาพี่น้องครับ ย่างตะไคร้หั่นก็มาพ้อครับผม ต้นนั้นบานเพิ่นนะครับเด้อ สองดอก จูมเพิ่นจะอยู่ฝั่งนี้ครับผม เก็บกันเลยครับผม โอ้ย จูมงามงามพี่น้อง สุดยอดครับผม ผึ้งแดงขาลายครับผม อีกจูมหนึ่งงามๆครับผม งูเหลืองครับ มาครับพี่น้อง สองไข่งามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับอีกสองจูมครับผม เอาครับพี่น้อง ได้เวลามาสรุปคลิปกันแล้วเนาะครับเนาะ กับเบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยครับผม โอ้ ครับพี่น้อง ชราภาพหลายครับ ถือว่าเริ่มวายแฮงแล้วครับพี่น้อง เป็นรอบสุดท้ายบานเบิดแล้วครับ จูมจะบ่ค่อยมีนะครับเนาะ จะได้อยู่เป็นช่วงเป็นช่วง หม่องละไข่สองไข่ครับผม นี่แหละครับผลงาน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดคอมเมนต์ให้เลาะป่า channel นี้ด้วยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ